แน่นอน ต่อไปนี้คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 6,000 ตัวอักษรหัวข้อ เครื่องบินรบใหม่ไทย 2033 แรงที่สุดในเอเชีย เขียนเป็นย่อหน้ามีหัวข้อไม่มีพิธีกรหรือภาพประกอบพร้อมเนื้อหาเร้าใจ เปิดตัวเครื่องบินรบใหม่ของไทย 2033 แรงที่สุดในเอเชีย ในปี 2033 ประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับกองทัพอากาศด้วยการเปิดตัวเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชีย ความสำเร็จนี้ไม่เพียงเป็นความภาคภูมิใจของชาติแต่ยังถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของสมดุลทางทหารในภูมิภาคด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำยุคที่สุดเท่าที่ไทยเคยมีมาทำให้เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ถูกจับตามองจากนานาชาติอย่างไม่ละสายตา โครงการพัฒนาเครื่องบินรบ FT-33 Thunderstrike เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้มีชื่อว่า FT-33 Thunderstrike ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากโครงการร่วมมือระหว่างหน่วยวิจัยของกองทัพอากาศไทยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และภาคเอกชนด้านอุตสาหกรรมอาวุธที่มีความเชี่ยวชาญการวิจัยและพัฒนาใช้เวลากว่า 8 ปีโดยเน้นความสามารถในการรบที่หลากหลายความเร็วสูงและระบบหลบหลีกที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค พลังขับเคลื่อนเหนือชั้นความเร็วเหนือเสียงระดับมอก 2.9 หัวใจของ FAT-33 อยู่ที่เครื่องยนต์แบบไฮบริดเจ็ตคู่รุ่นใหม่ที่สามารถเร่งความเร็วได้ถึงระดับมัค 2.9 หรือราว 3,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นหมายความว่าเครื่องบินรุ่นนี้สามารถไปถึงปลายทางได้ก่อนที่เรดาร์ของศัตรูจะสามารถตรวจจับได้ความเร็วระดับนี้ถือว่าเร็วที่สุดในเอเชีย และยังสามารถแข่งขันได้กับเครื่องบินรบระดับโลกอย่าง F-22 Raptor ของสหรัฐหรือซู 57 ของรัสเซีย ระบบเรดาร์ล่องหนและ AI ควบคุมการบินอัตโนมัติ FAT-33 มาพร้อมระบบ Stealth เทคโนโลยีขั้นสูงช่วยให้เรดาร์ของศัตรูไม่สามารถตรวจจับได้ง่าย และยังเสริมด้วยระบบควบคุมการบินด้วย AI รุ่นล่าสุดที่สามารถประเมินสถานการณ์อัตโนมัติวางแผนหลบหลีกพร้อมยิงโต้ตอบอย่างแม่นยำโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนักบินระบบ AI ยังช่วยวิเคราะห์สภาพอากาศเส้นทางการบินและตรวจจับเป้าหมายศัตรูในรัศมีกว่า 300 กิโลเมตรอย่างแม่นยำ อาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันพร้อมโจมตีทั้งระยะใกล้และไกล FAT-33 Thunderstrike ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่เร็วและหลบหลีกเก่งเท่านั้นแต่อาวุธที่ติดตั้งมายังจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ VIPRX ที่มีระยะยิงไกลถึง 180 กิโลเมตร พร้อมความแม่นยำระดับล็อกเป้าอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีระเบิดนำวิถีเลเซอร์และจรวดพิสัยกลางที่สามารถโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งหมดนี้ทำให้ FAT-33 เป็นเครื่องบินรบที่พร้อมรบทุกสถานการณ์ ไทยขึ้นแท่นมหาอำนาจทางอากาศแห่งเอเชีย การเปิดตัว FAT 33 Thunderstrike ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีหรือการแสดงแสนยานุภาพทางทหารเท่านั้น แต่นี่คือการประกาศความพร้อมของประเทศไทยในเวทีโลกในฐานะประเทศที่สามารถผลิตและใช้เทคโนโลยีอากาศยานขั้นสูงได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าแต่เพียงอย่างเดียว อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการพัฒนาเครื่องบินรบในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอนาคต ความร่วมมือระหว่างประเทศและการส่งออกในอนาคต จากศักยภาพของ FAT 33 ทำให้หลายประเทศในเอเชียแสดงความสนใจไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย หรือแม้แต่ประเทศพันธมิตรจากตะวันออกกลางที่ต้องการซื้อเทคโนโลยีหรือร่วมมือในการผลิตเชิงอุตสาหกรรมในอนาคตถือเป็นก้าวสำคัญของไทยในการเป็นผู้ส่งออกยุทโธปกรณ์ระดับภูมิภาค ซึ่งจะเสริมเศรษฐกิจของประเทศและยกระดับอุตสาหกรรมด้านการทหารให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สรุป จุดเปลี่ยนแห่งยุคใหม่ของกองทัพอากาศไทย FAT 33 Thunderstrike เป็นมากกว่าเครื่องบินรบธรรมดา มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความกล้าหาญในการลงทุนเพื่ออนาคต และความตั้งใจในการสร้างความมั่นคงของประเทศจากภายในการเปิดตัวเครื่องบินรบที่แรงที่สุดในเอเชียครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นแค่เรื่องของกองทัพแต่เป็นเรื่องของคนไทยทั้งชาติที่จะได้เห็นประเทศของตนก้าวสู่ยุคใหม่ของความมั่นคงและศักดิ์ศรีบนเวทีโลกอย่างแท้จริง หากคุณต้องการให้ฉันช่วยสร้างชื่อ clickbait หรือคำอธิบายวิดีโอสำหรับหัวข้อนี้ด้วยแจ้งมาได้เลย